สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูท่านที่ถูกเลือกนะคะ สองตัว เด็กน้อย ท่านที่ถูกเลือกตัวไหนเอ่ย ตัวไหนเอ่ยที่จะไปอยู่ด้วยกัน อันนี้หนึ่งตัวค่ะ อันนี้ผมชื่อกาแฟ และอีกหนึ่งตัว ผมชื่อลาเต้ ไม่ชอบกาแฟลาเต้ ไม่ชอบกาแฟลาเต้ใช่ไหม นี่กาแฟนะครับ น่าจะเหี้ยมเหี้ยม น้องลาเต้ อันนี้กาแฟ ท่านที่ถูกเลือกนะคะสองตัว อันนี้น้องลาเต้ น้องลาเต้ อันนี้กาแฟ กาแฟครับ กาแฟครับ อันนี้กาแฟนะคะ จะเอาไปหนึ่งตัว ตัวนู้นลาเต้ ลาเต้หางขาว ไปหางขาว กาแฟ กินอาหารเม็ดเริ่มเป็นแล้ว คงจะเอาไปอยู่ด้วยอีกไม่นาน เพราะว่ารถกลัวรถเขาทับ สงสารกำลังดื้อกำลังซนแล้วก็เดิน และนี่ก็อยู่กับน้องวัว น้องวัวเขาจะรู้ค่ะ เขาจะไม่ทำแล้วเขาจะไม่เหยียบ เขาก็ไปเล่นด้วยกัน นี่น้องกาแฟ เด็กโปรดตัวนี้เด็กโปรดกาแฟ ถ้าเอาไปก็ต้องอาบน้ำทำความสะอาดเอาไปฉีดยาวัคซีนนะ หาภาระอีกแล้ว สาเหตุหน้าเหมือนกีวีหน้าเหมือนล็อกไวเลอร์เนาะที่เลี้ยง นี่ค่ะคู่นี้จะเอาไปเลี้ยง อันนี้หน้าเหมือนกีวีหน้าเหมือนล็อกไวเลอร์ทำไมถึงเอาไปเลี้ยง เพราะว่าพูดแล้วก็ไม่อยากจะพูดเนาะแบบล็อกไวเลอร์เขาเสียชีวิตแล้วเขาป่วยเนาะเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งกระดูก ก็เลยจะเอาตัวแทนไปเป็นองครักษ์สองตัวค่ะ เลือกไว้สองตัว ตัวผู้ทั้งสองตัวเลยที่จะไปเลี้ยง เขากำลังซนแล้วก็กลัว กลัวอย่างเดียวรถทับ เนี่ยเขาจะข้ามรั้วไปทางเนี้ยทางฝั่งเนี้ย ไปมุดมันเย็นค่ะ มันเย็น